หลังจากได้รับดินเนอร์แล้วเด็กๆก็ happy happy แม่จะไปนอนแล้วนะ นะ นี่เห็นไหม สดชื่นแจ่มใสเมื่อได้น้ำใหม่เช่นกันจ้า สดใสมาก อืม อ่ะ มีที่ให้เล่นด้วย เออ เห็นไหม แม่ยังไม่ได้ไปซื้อผักมาให้เลยอ่ะ เออ เหลือต้นไม้อยู่ต้นเดียว เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปในเมือง เป็นไงล่ะ Happy ไหม พวกหนูน้อยปลาซิว หนูน้อยปลาซิวสวยมาก เห็นไหม เล่นสีด้วย เล่นสีปล่อยแสง ที่ล้นๆน่ะ ว่ามันสกปรกนะพี่น้องนั่นคืออาหาร คอยเพิ่งจะปล่อยอาหารลงไปให้ลูกคอย เป็นอาหารเย็น ดินเนอร์ของเด็กๆ เดี๋ยวเช้ามากระเจียงคนลอนนะจ๊ะ กินเกลี้ยงนะ อ้าว แล้วมุเจ้าไม่เฮ็ดอีหยังอยู่นี่ลูกเนี่ย มาจุ่มกันอย่างอยู่นี่ ไม่เข้าใจเลย <laughs> มีมงเล่นเนาะ นี่ <sighs> แม่จะไปนอนแล้ว มาดูความเรียบร้อยให้เด็กๆจ้า ให้อาหารแล้ว สดชื่นแจ่มใส สดชื่นแจ่มใสมากๆ มากแท้ๆเนาะหม่องจังสิ พากันหม่นก็ไปเล่น มากแฮง <laughs> เออ ชมกับสดชื่นมีความสุข นี่นี่นี่ นั่งอ้วน นั่งอ้วน อื้อหือ กินหลายก็มูจ้ะ เนี่ย อืม ปลาซิวสวยเลยพี่น้อง ปลาซิวเหล่นแสงสวยสวย เนี่ย มาบังอีกแล้ว โอ้ย จัมโบ้เอ้ย นอเจ้านี่จะมาบังก็ยังว่าที่เบิ่งปลาซิว จะดูน้องปลาซิว ปลาซิวทั้งกลุ่มถ้าพวกเจ้ามาบังก็เออนี่ปลากระดีก็มา ปลากระดีก็มา เออ นี่ เอาอีกแหละมาบังอีกแหละโอ้ยเนาะ อืม เจ้แม่ เห็นไหม อืม น้องดำก็อย่ากวนท้อฮะ แม่จะเอาปลาซิว สวย คนขายบอกว่าเขาสิออกลูกแต่บ่เห็นมีเลยเฮาบ่ฮู้ว่าตัวใดตัวผู้ตัวแม่พี่น้องเบิ่งบ่ออก สายพันธุ์นี่สงสัยสิ หาลูกยาก สงสัยเป็นหมันกันทุกโต เนาะ น้องปลาซิว น้องปลาซิวปลาซิว ปลาซิวทะเลปลาซิวฝรั่ง แสงสีเสียงอยู่ในตู้ อุ้ยพี่น้องมีสีฟ้ามีสีแดงมีสีขาวอยู่ท้อง คือสีธงชาติประเทศใดนอ นะสวยอะ ตานั่งกับสีฟ้าเด้พี่น้อง ตาสีฟ้า โอ้ยสวยอะสวยมากๆอ่ะแล้วมุเจ้ามาประซุมอย่างก็อยู่นี่ฮะนี่ สายพันธุ์นี่สิออกลูกดกขนาดพี่น้องนี่สายพันธุ์นี่ ออกลูกหลายหลายออกลูกดูด้วยฮะ นี่ สายพันธุ์นี่สิออกลูกหลายขนาดออกลูกดูแท้ อืม สวยงาม สวยงาม <laughs> มาเล่นน้ำ เดี๋ยวเจ้าของเรือก็จะออกมาอาละวาด เจ้าของเรือบ่พอใจมุเจ้าเด้ออย่าไปใกล้เด้อเพิ่นบ่มัก ห่วงเรืออย่างขนาด นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ้าของเรือออกมาอาละวาดนี่มีเรื่องแล้วนะ